แอฟ ทักษอรทำคนโฟกัสแหวนเพชรที่นิ้วมืออุ๊ย ใหญ่กระแทกตาเหลือเกิน ช่วงนี้ดูมีออร่าสมกับคนกำลังมีความรักจริงๆสำหรับแอฟ ทักษอรหน้าตาคุณแม่น้องปีใหม่ก็จะดูสดใสและดูเด็กลงเรื่อยๆเรียกว่าไม่มีวันไหนที่ไม่สวยจริงๆ โดยล่าสุดได้เห็นภาพแอฟ ทักษอรในอินสตาแกรม YIIMMAKEUP แม่แอฟแต่งหน้าทำผมจัดเต็มสวยพร้อมออกงานในชุดเดรสเกาะอกจนคนที่เห็นถึงกับบอกว่าสวยยันไหปลาร้าเลยซึ่งแอฟ ทักษอรก็เข้ามาคอมเมนต์รูปหัวใจในโพสต์นี้ด้วย แต่ดูเหมือนว่าโพสต์นี้คนจะไม่ได้โฟกัสแค่ความสวยของแอฟ ทักษอรเพราะว่ามีไม่น้อยที่โฟกัสแหวนที่นิ้วมือแอฟ ทักษอรเพราะว่าเพชรเม็ดใหญ่โดดเด่นกระแทกตาเหลือเกินเช่นตกลงจะอวดแหวนที่นิ้วหรือจะขายครีมคะคุณทักษอรแหวนกระแทกตามากชวนคิดสวยมากสวยหวานที่สุดเลยค่ะเจี๊ยบเจี๊ยบเลยยอยอสวยมากค่ะแอฟสวยเซ็กซี่มากสุดดด แหวนนี่ยังไงคะเป็นประกายเชียวสวยน่ารักเซนซี่นิดแต่เรียบร้อยแบบเนเสบคอของคุณชานนท์สุดหล่อสวยยันไหปลาร้าเลยค่ะสวยอได้ตลอดคุณแอฟใจฟูแหวนใครอะไรใดๆหนอ